ทำไมหลวงพ่อไม่พูดกับหนูล่ะคะ คือคำถามที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตรัสถามหลวงพ่อคูณเมื่อปีพ.ศ. 2535 ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวต่อ ผมอยากจะพูดถึงพระปรีชาสามารถ และอัจฉริยภาพของพระกนิษฐาธิราชเจ้า เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติของพระองค์ ผู้ทรงเป็นเหมือนเทพธิดาของเราชาวไทย พระองค์ทรงโดดเด่นทางด้านการศึกษาเป็นอย่างมากครับ พระองค์ทรงเรียนจบทั้งชั้นประถมศึกษาตอนปลาย และมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้วยคะแนนสูงสุดของประเทศไทย ปีพ.ศ. 2520 พระองค์สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ด้วยคะแนนเฉลี่ย 3.98 จากจุฬา และสำเร็จการศึกษาปริญญาโทและเอกตามลำดับด้วย พระองค์ทรงมีอัจฉริยภาพทางด้านภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาบาลี สันสกฤต เขมร อังกฤษ ฝรั่งเศส และภาษาจีน พระองค์ทรงเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีไทย โดยทรงใช้เครื่องดนตรีไทยได้ทุกชนิด พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือมากกว่า 100 เล่ม และเพลงส้มตำที่คนไทยรู้จักดี พระองค์ก็เป็นผู้ทรงพระราชนิพนธ์ครับ พระองค์ทรงเป็นนักพัฒนาไม่ต่างกับพระราชบิดาของพระองค์เลย พระองค์ทรงริเริ่มให้มีการฟื้นฟูประเพณี ฉลองวันวิสาขบูชา พระองค์ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ บ่อยครั้งที่ทรงเป็นผู้แทนพระองค์ เพื่อทรงเป็นองค์ประธานในพิธีที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเสมอ อย่างเช่นเมื่อปีพ.ศ. 2535 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ได้เสด็จทรงเป็นองค์ประธานพิธี ยกช่อฟ้าและทรงเททองหล่อพระประธาน ที่วัดบ้านไร่ วัดหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ว่ากันว่าก่อนการเสด็จของพระองค์ ข้าราชการหลายท่าน ได้ไปวัดบ้านไร่เพื่อติวเข้มให้หลวงพ่อคูณ เกี่ยวกับการใช้คำราชาศัพท์เบื้องต้น พร้อมกำชับอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะว่า ให้ระมัดระวังการใช้ภาษาสมัยพ่อขุนรามคำแหง ที่หลวงพ่อคูณใช้อยู่เป็นประจำ เมื่อพระองค์เสด็จไปถึงที่วัด และหลังพิธีการได้เสร็จสิ้น ระหว่างเสด็จพระดำเนินตามทาง โดยมีหลวงพ่อคูณและข้าราชการเดินตามมานั่นเอง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ทรงตรัสถามอะไรไป ก็คงจะมีแต่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่คอยตอบถวายเช่นนั้น โดยมีหลวงพ่อคูณ เดินตามอย่างสงบเงียบ จนพระองค์ถึงกับตรัสถามหลวงพ่อคูณ แบบทรงพระสวนขำๆว่า ทำไมหลวงพ่อไม่พูดกับหนูล่ะคะ คำตอบสั้นๆตรงไปตรงมา ที่ทำเอาข้าราชการแทบเป็นลม โดยหลวงพ่อคูณตอบถวายตามสไตล์ว่า ก็ไอ้นี่ มันไม่ให้กูพูดกับมึง พร้อมชี้นิ้วไปที่นายอำเภอด่านขุนทดเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2564 ข้าพระองค์พร้อมครอบครัว ขอพระราชทานน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ